วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นายณรงค์ศักดิ์ หอมมาลัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรโชติ สุคนธ์ขจร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2565 ณ บริเวณตลาดเทศบาลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสันติ พร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง โดยงานสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาทั้งสองอำเภอ ได้จัดร่วมกันติดต่อสืบเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปี เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานดังกล่าวจำนวน 100,000 บาท หลังจากเปิดงาน ขบวนแห่เทียนจำนำพรรษา และขบวนการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านแต่ละชุมชน ได้เคลื่อนที่จากเทศบาลตำบลดงขุยไปตามเส้นทาง สิ้นสุดบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลดงขุย โดยในระหว่างการเคลื่อนขบวน มีการแสดงพื้นบ้าน การละเล่น การประกวดนางเทียน และขบวนแห่เทียนต่างๆ จากหน่วยงาน ให้ผู้เข้าร่วมและประชาชนได้รับชม
องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะได้มาพร้อมขบวนแห่ด้วยนะคะประเภทสวยงาม
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ท่านนายกอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้ผม
จากนายกอนภาใช้ทรัพย์สถาพรนะคะ
ณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านวรโชติสุคนธขจร
อ๋อมีขบวนแห่มาด้วย
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์
แห่สีสัน
และท่านสจ
สีสันค่ะ
มาในโทนสีเหลืองแล้วก็มีประปรายด้วยสีธรรมชาติ
เขตอำเภอจังหวัด อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้มาร่วมกันนะครับในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นได้ให้การสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สวยงามค่ะสวยงาม
ค่ะสำหรับรถเทียนประเภทสวยงามก็ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะโดยเฉพาะต้นเทียนและการตกแต่งประดับนะคะรถเทียนสวยงามมากค่ะ
ในทุกอำเภอ ในการจัดกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งปีนี้ นะก็เป็นการแห่เทียนเข้าพรรษาของ อำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ให้การสนับสนุนในวงเงิน 100,000 บาทนะถือว่าเป็นการสนับสนุนงานประเพณี
ยกมือขอคะแนนด้วยนะคะ
ของท้องถิ่นนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์
ยกมือขอคะแนนจากกรรมการด้วย
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนงานประเพณีของแต่ละ
ค่ะในปีนี้ก็เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะ
พื้นที่ของทุกอำเภอ นะครับสำหรับอำเภอชนแดนวังโป่งนั้นก็เป็น
ท่านกรรมการก็จะรู้สึกหนักใจเป็นอย่างมากค่ะ
ประเพณีงานแห่เทียนเข้าพรรษา นะครับซึ่งวันนี้
ติดตามมาด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลซับพุทราค่ะของอำเภอชนแดนเรานะคะ
นะครับเราทั้ง3ท่านก็ได้มา ร่วมในกิจกรรมงานประเพณี
ค่ะตำบลซับพุทราของท่านนายกขวัญวัน
นี้ครับ ขอบคุณมากครับ